Absolut Vodka ระดับพรีเมียมสัญชาติสวีเดน ที่ไม่ใช่เพียงแค่คุณภาพเท่านั้นที่ Absolut Vodka ให้ความสำคัญมาโดยตลอด แต่ Absolut Vodka คือแบรนด์ระดับโลกที่ให้ความสำคัญต่อความคิดสร้างสรรค์ เปิดกว้าง เพื่อให้เหล่าศิลปินจากทุกแขนงได้ใช้ Creativity มาเพื่อสร้างสรรค์งานเชิงศิลปะกับเรา อยู่อย่างไม่เคยหยุดนิ่ง ดังเช่นงานที่สร้างสรรค์โดยแอนดี้วอร์ฮอลในปี หนึ่งเก้าแปดห้า และไม่หยุดเพียงแค่วงการศิลปะ Absolut เริ่มทำงานก้าวแรกกับวงการ Fashion เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด โดยช่างภาพชื่อดังสตีเวนแมเซลถ่ายรูปให้กับนางแบบชั้นแนวหน้า ราเชลวิลเลียมส์ ซึ่งอยู่ในชุดเดรสสีเงินดีไซน์โดยเดวิดแคเมรอน เพื่อทำภาพโฆษณาเชิง Fashion ให้แก่ Absolut Vodka โฆษณาชิ้นนี้เป็นปรากฏการณ์พิเศษที่น่าจดจำ เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ยาวนานระหว่าง Absolut และโลกของ Fashion ทั้งยังเป็นโฆษณาชิ้นแรกที่ไม่มีรูปขวด Absolut อยู่เลย จากนั้นมา Absolut ก็ได้ร่วมงานกับเหล่า Fashion ดีไซเนอร์ชั้นนำของโลก ทั้งช่างภาพมือหนึ่ง และดีไซเนอร์อาทิวอซาเช่ สเตลล่าแมคคาร์ทนีย์ ทอมฟอร์ด ชองพอลโกติเย่ Absolut ได้สร้างสรรค์งานผ่านขวดในสไตล์ของ Limited Edition มาอย่างมากมาย จนกล่าวได้ว่าเป็นสินค้าที่มีผู้คนเก็บสะสม และผู้คนหลายล้านคนทั่วโลก ต่างตั้งตารอถึงผลงานเหล่านี้ในทุกๆปี และในปีนี้ Absolut Vodka ได้สร้างสรรค์ Absolute Mode Edition ด้วยการผสมผสานมิติแห่งโลก Fashion ผ่านเหลี่ยมใสทั้ง สิบสอง มุม คาดด้วยแถบผ้าไหมและสัญลักษณ์ Absolut Vodka ที่ถักทอลงบนเนื้อผ้า ทั้งหมดก็เพื่ออุทิศให้กับความสัมพันธ์อันยาวนานและแนบแน่นของ Absolut Vodka และการทำงานผ่านความคิดสร้างสรรค์ของวงการ Fashion พร้อมกันทั่วโลก